มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ ประสิทธิภาพของการใช้ปุ๋ยของเรานั้นเพิ่มมากขึ้น โดยการที่ เราจะนำจุลินทรีย์นั้นมาใช้ในการย่อยสลายปุ๋ยเคมีก่อนทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีที่เราใส่ไปเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับเราเรียกวิธีการนี้ว่าการหมักปุ๋ยเคมีนะครับเราก็จะใช้น้ำหมักธรรมดาที่เราทำนะเสร็จแล้วเราก็มาใช้ ปุ๋ยทางใบนะครับได้ซึ่งสอดคล้องกับระยะการเจริญเติบโตของพืชซึ่งขบวนการทำนั้นนะครับใช้อะไรทำยังไงอัตราส่วนเท่าไหร่และใช้อย่างไรเดี๋ยวติดตามดูรายละเอียดกันนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราหมักน้ำหมักนะครับเราจะหมักถัง200ลิตรเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เรานำไปใช้จริงๆเนี่ยเราก็จะแบ่งนำมาใช้นะครับการแบ่งนำมาใช้นั้นนะครับเราก็จะ ใช้ ตามความต้องการของพืชน้ำหมักของเราก็มีหลายชนิดเช่นน้ำหมักปลา น้ำหมักจุลินทรีย์จากปลวกหน่อกล้วยฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะครับน้ำหมักปลาทั้งน้ำหมักของป้าเชงด้วยสิ่งที่เราต้องการจากน้ำหมักก็คือจุลินทรีย์นั่นเอง เนื่องจากว่าเราต้องการใช้นะครับในแต่ละครั้งเนี่ย ไม่มากนักนะครับเราก็จึงแบ่งน้ำหมักนั้นออกมาใช้เริ่มต้นง่ายๆนะครับเราก็เอาถังพลาสติกที่มีนะจะเป็นถังน้ำก็ได้นะครับประมาณถังหนึ่ง20 ลิตรนะครับเราก็จะใส่น้ำหมัก ไป1ใน3นะครับก็คือ6ลิตรนั่นเองนะครับหรือจะ7ลิตรก็ได้นะครับแต่ตัวปกติแล้วเราก็จะใส่6ลิตรเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่เต็มถังนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ผมจะใช้น้ำหมักจากปลวกผสมกับ ฮอร์โมนนมสดนะครับใช้ร่วมกันเนื่องจากว่าต้องการโปรตีนอยู่และก็ต้องการให้ดินมันร่วนซุยนะครับ ส่วนสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เราก็จะใช้ปุ๋ยที่สูตรที่ต้องการ วันนี้ผมจะผสมโดยการใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียนั้นมีความพิเศษก็คือใช้ทางดินก็ได้ ใช้ทางใบก็ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะใช้เสริมเพิ่มเติมก็คือน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนี้นอกจากจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วครับก็จะเป็นส่วนที่ ช่วยให้การสะสมอาหารของพืชนั้นเร็วขึ้นนะครับ น้ำตาลทรายนี้ก็สามารถใช้กับ ต้นปกติธรรมดาได้เช่นเดียวกันเพื่อใช้ในการสะสมอาหารนะครับทำให้พืชโตเร็วโตไว สำหรับพืชที่ต้องการที่จะออกดอกนะครับก็เป็นการสะสมอาหาร นะครับทำให้อาหาร ที่ใบที่ทุกส่วนของอาหารที่ใบอาหารทุกๆส่วนของลำต้นนั้น สะสมมากพอจนเพียงพอสำหรับการออกดอกคนก็วิตกกังวลว่าน้ำตาลทรายนี้อาจจะเกิดปัญหาซ้ำซ้อนก็คือเกิดเชื้อรานะครับเราก็ผสม จุลินทรีย์จากปลวกลงไปหรือน้ำหมัก BS นะครับหัวเชื้อ BS น้ำหมัก BS ใส่ลงไปนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราอันนี้จะฉีดพ่นทางใบก็ได้หรือจะปล่อยไปกับระบบน้ำก็ได้ อีกส่วนหนึ่งนั้นผมก็จะใช้ฮิวมิกนะครับฮิวมิกนั้นหมดแล้วผมก็ใช้ฟุลวิคแทนใช้ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับน้ำตาลทรายแล้วก็จะใช้ประมาณครึ่งกิโลเช่นเดียวกันนะครับ ปุ๋ยยูเรียนั้นนะครับปุ๋ยเคมีนั้นเราจะใช้1กิโลนะครับ น้ำตาลทรายไปครึ่งกิโล นะครับโดยการกะประมาณเอานะครับ การหมักปุ๋ย โดยใช้น้ำหมักนี้ ประยุกต์มาจากการบรรยายให้ความรู้ของอาจารย์พรต ปัญญวรธรรมนะครับผมก็ได้ทำแบบฉบับของผมเองนะครับ ก็เพิ่มเติมจากการบรรยายของท่านก็คือผมก็จะใช้ฟุลวิคประมาณครึ่งกิโลนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำหมักนี้ลงไปในถังนะครับ เนื่องจากว่าฟุลวิคนั้นเวลาที่มันถูกน้ำแล้วมันจะจับกันเป็นก้อนเป็นฟองเพราะฉะนั้นเราค่อยๆใส่ไปแล้วก็คนไปนะครับ แล้วน้ำหมักของเรานี้ก็จะอยู่ในอัตราส่วน 1 ใน 3 ส่วนของถัง นั่นก็หมายความว่าถ้าเราแบ่งถังออกเป็น3ส่วน เราก็จะใส่น้ำหมักเนี่ยประมาณ1ส่วน เหลือที่เป็นช่องว่างหรือเป็นอากาศตรงนี้2ส่วน จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ น้ำเปล่าที่ผมเติมไปตอนนี้ก็คือดึงบัวก็10 ลิตรจะมองเห็นของเหลวที่อยู่ในถังเมื่อเติมน้ำเปล่าไปแล้วดังนี้ นั่นก็คือมันก็จะมีช่องว่างอีกประมาณ 1-2 นิ้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับไม่เติมจนเต็ม หลังจากนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยเคมี สูตรที่ท่านต้องการสูตรอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้ที่ผมใส่ไปนี้เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่เพื่อ ที่จะบำรุงต้นฟื้นต้นหรือกระตุ้นการแตกรากแตก ยอดอ่อนของต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ ส่วนจุดประสงค์ของท่านนั้น ต้องการให้พืชเป็นอย่างไรท่านก็เลือกใช้ปุ๋ยตามที่ท่านต้องการ นะครับ จะเป็นสูตรอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะทราบว่าต้นไม้ของท่านในระยะต่างๆนั้นต้องการปุ๋ยอะไร นะครับเมื่อท่านทราบแล้วนะครับท่านก็ใช้สูตรตามที่ท่านต้องการได้เลย นี้เคล็ดลับของมันก็คือน้ำหมักที่หมักปุ๋ยนี้ จะใช้ได้ดีมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็ต่อเมื่อหมักทิ้งไว้เกิน 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำงาน เราก็จะหมักอันนี้ทิ้งไว้ล่วงหน้าสัก 2-3 วัน นะครับ เราก็ต้องวางแผนก่อนว่า เราจะพัฒนา แปลงตัวไหนใช้สูตรอะไร ใช้กับพืชอะไรนะครับ ใช้สูตรอะไรนั้นท่านก็วางแผนให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็วางแผนประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ผสมน้ำหมักตัวนี้เอาไว้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็หาฝามาปิดแค่นั้นเอง ก็ไม่มีพิธีรีตองอะไร ทำไมเราต้องทิ้งไว้ นานๆ การทิ้งไว้นานๆก็เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เหล่านี้ไปทำการย่อยสลายปุ๋ยเคมีที่เราใส่ไปนั่นเอง จุลินทรีย์นี้ได้มาจากไหน จุลินทรีย์นี้ได้มาจากน้ำหมัก1ส่วน และจุลินทรีย์ อีก1ส่วนนั้นก็มาจากฮิวมิกหรือฟุลวิคที่เราเติมไปนั่นเอง ฮิวมิกฟุลวิคนั้นมันเป็นจุลินทรีย์ดั้งเดิมที่ถูกฝังเอาไว้ใต้ดินไม่รู้กี่หมื่นแสนล้านปี แล้วเราก็ขุดน้ำมันดิบออกมาเราก็ไปเจอซากพืชซากสัตว์ตรงนี้หลังจากนั้นเขาก็สกัดออกมาเพื่อที่จะมาใช้ ทางด้านการเกษตร คุณค่าของฮิวมิกฟุลวิคที่เราต้องการก็คือจุลินทรีย์นั่นเองนะครับแล้วก็ซึ่งมันก็ติดมากับฟุลวิคนี่แหละครับมันก็จะช่วยทำให้ดินของเรานั้น มีสภาพที่อุดมสมบูรณ์จุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะกลับไปช่วยพัฒนาดินให้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนในอดีตนะครับเติมตัวนี้ลงไปนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับเวลาที่เราจะใช้เราจะทำอย่างไร สมมติว่าอันนี้หมักได้ที่แล้วนะครับ พ้นระยะเวลา 24 ชั่วโมงหรือจะให้ดีเป็น 2 3 4 วันอะไรก็ได้นะครับยิ่งนานวันก็ยิ่งดี นะครับ เราก็ นำน้ำหมักนี้มากรอกใส่ขวดพลาสติก เราก็นำน้ำหมักที่ได้นะครับ จากการทำนี้ไปใช้ในหน้างานของเรา ซึ่งมันเป็นขวดเล็กๆประมาณ ลิตรครึ่งนะครับมันก็จะพกพาไปได้สะดวก นะครับเสร็จแล้วเวลาใช้นะครับมีอัตราส่วนในการใช้อย่างไร เราก็จะมีอุปกรณ์วัดตวงอุปกรณ์วัดตวงนี้เราก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับผมก็นำ มาจากฝาภาชนะ สารเคมีเป็นพวก ที่เราเคยซื้อในอดีตนะครับมันมีฝาชั่งวัดตวง ซึ่งพอจะคาดคะเนได้ว่า100 ซีซีนะครับหรือ100 ml หรือหาไม่ได้เราก็ใช้ถ้วยโยเกิร์ตก็ได้นะครับแก้วน้ำอะไรก็ได้เราทราบปริมาณแน่นอนนะครับในการตวงของเหลวเหล่านั้นนะครับจากนั้นเราก็ผสมกับ น้ำเปล่าของเรานะครับ เวลาผสมเราก็จะผสมอัตราที่ เป็น1ต่อ500บ้าง1ต่อ 1000 บ้างนะครับเช่น ในน้ำ1บัวตรงนี้ผมก็จะใช้1ถ้วยก็ประมาณ100 ซีซีนะครับเราจะใช้อัตราส่วนที่ต่ำๆไปก่อน จากนั้นพอมันเคยชินแล้วนะครับเราก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เหตุผลที่ต้องใช้น้อยก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้ไปแล้วพืชมันก็ได้เรียนรู้นะครับและปรับตัวเข้ากับจุลินทรีย์ที่เราราดรดลงไปนะครับดูว่ามันใบลำต้นอะไรเป็นอันตรายไหมถ้าหากไม่เป็นอันตรายเราก็ใส่ไป 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นครั้งละ50 ซีซีนะครับปริมาณนี้การใช้นี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของทรงพุ่มขนาดของลำต้นขนาดของอายุหรือปีนะครับ การใช้ก็จะอาจจะเพิ่มขึ้นจาก1เป็น2เป็น3เป็น4นะครับก็ใช้ปริมาณนี้นะครับ แล้วก็หยุดไว้แค่นั้น จะใช้ฉีดพ่นก็ได้หรือราดรดทางดินก็ได้หรือปล่อยไปกับระบบน้ำก็ได้ นะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับเราก็เก็บไว้ในที่ร่ม จะปิดฝาหรือไม่ปิดฝาก็ได้นะครับ ทิ้งไว้อย่าลืมนะครับเกิน24ชั่วโมงแล้วก็นำไปใช้เราไปใช้กับอะไรนะครับใช้กับไม้ผลก็ได้ผักกินใบก็ได้มันสำปะหลัง สับปะรด นะครับอะไรก็ได้ที่เราปลูกอยู่แล้วก็ดูประสิทธิภาพการใช้ของมันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ปุ๋ยเคมีที่ผมใช้เป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือ ปุ๋ย 4600 หรือปุ๋ยยูเรีย เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้สมมติว่าท่านปลูกสับปะรด ต้องการที่จะขยายสะโพกนะครับท่านก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ย สมมุติว่าท่านจะใช้สูตรเสมอเช่น16 16 16 18 18 18 อะไรก็ได้นะครับก็ใช้อัตราส่วนนี้แล้วก็ไปราดรดนะครับไปกรอกไปราดรดไปฉีดพ่น นะครับ กับ ไม้ผลไม้ดอกนะครับไม้กินใบนำปุ๋ยไปหมักกับน้ำหมักซะก่อนก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยนั้นภาคมากขึ้นนั่นก็คือเราใช้ปุ๋ยน้อยแต่ ประสิทธิภาพของปุ๋ยจะสูงขึ้น เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยมากนะครับเราใส่แค่1 กิโลแค่นั้นเอง ครับ